สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการผ่อนสินค้ากับ youpik นะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ เรากดสั่งซื้อสินค้าเลยนะครับ มาดูตรงการผ่อนชำระนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีตัวเลือกแล้วก็หมายเลขบัตรผู้ถือบัตร นะครับ วันหมดอายุนะครับ แล้วก็รหัสหลังบัตร 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับว่าของธนาคารไหนบ้าง อันนี้เดี๋ยวขอเลือกไทยพาณิชย์ก่อน แล้วก็เลือกตัวเลือกผ่อนชำระนี่ครับ ก็จะมี 3 เดือน 6 เดือน 10 เดือนนะครับ ดอกเบี้ย 0% นะครับ เพื่อนๆก็เลือกได้เลย ไม่ยากนะครับ แอปนี้สามารถผ่อนชำระสินค้าได้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวลองเป็นกรุงไทยบ้างนะครับ ก็มี 6 เดือน 10 เดือน แล้วก็ตัดมาที่กรุงเทพดูนะครับ ก็มี 3 เดือน 6 เดือน 10 เดือนเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ สินค้าเพื่อนๆซื้อไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เราสามารถผ่อนชำระได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนเสมอไป นะ ตัวเลือกเขาเยอะมากเลย โอเคครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการช้อปปิ้งนะครับผม มีอะไรก็ติดต่อเข้ามาคุยในเพจนะครับ มีการสอนการขายสินค้าฟรีนะครับ การลงสินค้า ที่เก็บเกี่ยวมาได้ก็จะลงให้ฟรีนะครับสำหรับแบ่งปันนะครับ โอเค สวัสดีครับ